ไม่จะบานนี่
เสือมึงเกาะสเตอร์ตุ้ยข้างหลังอะ
เสือมึงเกาะสเตอร์ไปเลย
ม่วนไปมุนเอะ
ตุ้ยบ่ต้องย่านตุ้ย ฟรี สัปเหร่อฟรี
เผาฟรีอยู่เลย
เผาฟรี
ถอยไปหมด หามันเวียง
เอ้ย
เร่งยังอาจารย์
มันคือสตาร์ทยัง
เอา คลิปว่าหันสิเข้าป่าครับ มา คลิปนี้สิไปใส่กวัก โอ้ แกไปดันข้างนั่นหลายโพด มันก็เลยไปมาทางพี้ กองเชียร์หลาย คันแล่นนำนาก็น่าจะนิ่มกว่านี้อยู่ครับ เบิ่งทรง เพราะว่าอันนี้มัน อันนี้เนาะ คอนกรีตครับ มันก็กระโตกกระตากแน่จักหน่อย เนาะ ช่างอัดลองครับ นั่งอยู่หั่นแหละ <laughs> ผู้คุมท่อ เออ มันก็เลยอันนี้เนาะ เออ มันขาวๆ คือจะคือเนี่ย โอ้ เลี้ยวหนักแฮงครับ มันเกี่ยวเข่าเลยบ่นี่
ขนาดแรงหนักเนาะ
เออ
เอาขึ้นตู้เดียว ขนาดแรงมันยังหนัก
ตายห่าเลย อันนี้เร่งสุดหรือเปล่าดิ
ยังเหรอ จะฟังเสียงเครื่องมันก็เร่ง
เอา จะไปดริฟต์โชว์แล้วครับ โอ้ เสียงยางแม่ปานรถใหม่วะ กลับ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 เลย โอ้ เลี้ยว เลี้ยวกันนะครับ เบิ่ง โอ้ มันสิเกี่ยวข้าวได้บ่นี่ เออ เอิ้นช่างในมา
พี่วัด พี่วัด มาแก้เลย พี่วัด
เออ
โอ้ ใบแทงนะ ใบแทงมันกลับหน้า เป็นใบไม่คู่
ใบมันจิกดินครับ ใบมันจิกพื้น กำมะนามันไม่สู้เลย เกี่ยวบ่ได้ละ ยัง หนักเครื่องแฮงครับ ย่างไวตัวละเนาะเจ้า แต่ว่ามันหนักแฮงว่ะ ถ้าขึ้นตู้เกี่ยวข้าวนี่ ถ้าเขาเฟี้ยงเข้าไปมันสิบ่ดับ ติดตู้อีก แค้นอีก เอา ลองพอหอมปากหอมคอครับ เนาะ มันต้องเร่งอีกเนาะ หัวเร่งสูงอะ อันนี้อีกอะ
ว่าโอลิง
คือหัวคักแน่ ระบบมือจังได๋
แค่หัวไหนจะปลูกเลย นี่แหละ มือละ
มือละแกลลอนตี้เนาะ เป็นจังซี่
เฮ้ย ตัวเดินฝั่งนี้ลูกได้บ่ ลูกนี้บ่วะ
ฮะ
ลูกนี้บ่ฝั่งนี้
เออ
บ่ฮู้ว่ามันกำลังบ่ได้ไหม
เออ
อยู่นี่ลอยๆ มันบ่นิ่งไหม บัดไปก็ไป บัดบ่มีแฮงก็บ่มีแฮง
น้ำมันมันเต็มสายแล้วบ่
เต็มนะ
เนาะ
บัดแล่นกันไปพร้อมกันก็คือจะสิดับ
โอ้
ยังว่าเดี๋ยวมันเป็นโรคขี้ตม
ฮะ เนาะ ห้าขึ้นตู้สิเนาะ มันสิ
ขึ้นตู้ทั้งนี้นำกันก็บอกว่า
ย่างเทิงขึ้นตู้เทิงย่างอีก
วินเฮามันใหญ่บ่วะ
กำมะนานบ่สูบ่วะ คือจังมันบ่มีแฮงไง
เอิ้นช่างในมา
ห้องเร็ว ห้องเร็ววินปั๊ม รอบจัด
มันบ่มีแฮงไง
นี่คือหัวอะไรอีหยังแพ้มึงหัวบ่
ใช้มันหัวเลย นี่ใช้น้ำมันกลับมัน
มันบ่ได้พันเกลียวไง
เออ ไปจุกๆ
ไหลจุกๆ เลยเหรอ
เสียดายนะมัน แกลลอนละพัน
ตายไปเลย เดี๋ยวมันก็ใส่เอง
<laughs> อันเก่าออก อันใหม่เข้า เอ้า ยกกวัก
เดี๋ยวค่อยทีหลังเอาใส่มันแล้วกัน ใส่แล้วก็ตัวไผตัวมัน
<laughs> บืนก็ไปเกี่ยวเขาแล้วมันตายเจ้า
กำลังบ่ได้ไหม อยู่ไปบ่อยากแล่นในขางนี้เนาะ หัวหน้าเนาะ แต่ว่าบ่ข้างขวามันบ่ค่อยแล่น แต่ว่าข้างนั้นมันโอเคอยู่เด้อ เขาว่าพอได้อยู่เด้อ แต่ข้างนี้บ่อยากไปว่ะ ขีดมันไล่บ่วะ บ่ได้ปรับไปจริงไหมบ่
เอาตอนเจ้าย่างมาจากอู่ปลาเรามันเป็นไง
ตอนนั้นมันบ่ได้ย่างแฮง มันบ่
โอ้ย ไก่ขั้นมาเนาะ ดึงดับ เยียงดับ เยียงดับมา ลูกไม่เหลือบ่มีเนาะ
เออ
ย่างอยู่บ่ได้ที่ข้อสิหัก
ขนาดยังตามเก็บน็อตบ่ครบ
เอาใส่กวักเอา
พอ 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 เอาใส่บ่ได้เด้
ตำปวดได้นี่
เอาเฮ็ดไว้ว่าหั่น
เจ็บหัวหน้า
สั่นมาวันนี้ ดึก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 มาวันนี้
มีอะไรวะเจ้า ได้ยังไง
เอ๊ะ มันคือควนๆ ว่ะรถ
นี่ก็ให้มันควนเนี่ยเนาะ บ่แม่นรถจอด
โอ้ รถมันควน ควนสุดเลย เดี๋ยวอย่าพาใส่ค้อนบ่หมุน ฮะ ค้อนบ่หมุนเลย
โซ่ข้อมันบ่หมุน
อ๋อ
มันติดตอนจะอยู่ข้างใน
มันจะคนตู้ว่ามันหมุนบ่ตัว บ่หมุนบ่
ฮะ มันคือตู้บ่หันบ่หมุน สายพานมันที่
นี่นะ
ชะโน
สายพานมันบ่ตึงแฮงนี่นี่ มันตึงข้างหนึ่ง
อย่าไปเมียหน้าเพื่อนโอ้โห เมื่อยแล้วเจ้าก็ว่า
สายพานบ่ตึง เออ อันนี้กดดึบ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 อยู่นี่ ดึงบ่ได้ ดึงเห็นนั่น ตึง ตึง
ดึงได้อยู่
นี่ ดึงคันนับตัวนี้เข้าบ่
คันนับตัวนั้น
เอา พ้อกันคลิปหน้าครับผม ก็ฝากกดติดตามนะครับ มื้อนี้สงสัยสิแห้วครับ บ่ได้ไปเกี่ยวดอก สวัสดีครับผม